ครับสวัสดีทุกท่านครับสำหรับในช่องทางพิเศษนี้นะครับก็ อยากจะเรียนทุกท่านว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น เทศกาลออกพรรษา ก็มีความเชื่อว่า พระพุทธองค์เสด็จกลับจากดาวดึงส์สวรรค์นะครับ ตามบ้านเรือนแล้วก็ วัดวาอารามวิหารต่างๆก็จะ ตามประทีปจุดไฟไว้ ตลอดคืนนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะท่ามกลางภัยพิบัติแล้วก็ในแง่ของโหราศาสตร์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ก็อยากให้ทุกท่านเจริญจิตภาวนาเพราะว่า ในแง่ของโหราศาสตร์ ดาวมฤตยูยังคุม ดวงเมืองอยู่นะครับ หลายเรื่องก็อาจจะไม่ไหวจะเคลียร์ ซึ่ง ในขณะนี้ก็เริ่มเกิดบ้างแล้วนะครับ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังทั้งโควิด สิบเก้า และอุบัติเหตุ ตลอดจนม็อบ ต่างๆที่เริ่ม มีมากขึ้นหลายกลุ่มนะครับ ความแปรปรวนของสภาพอากาศก็ดีนะครับ ปรากฏการณ์แปลกประหลาดนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและในต่างประเทศก็ดี เหล่านี้นั้นนะครับเป็นเครื่องยืนยันถึง ผลบุญผลกรรมของมนุษยชาติ ที่จะต้องเป็นผู้รับ ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับท่านที่เป็นนักเจริญจิตภาวนา ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านในการที่จะ ปฏิบัติภาวนาในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ในหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด วันที่ หนึ่ง สอง พฤศจิกายนไปแล้วในแง่ขององค์บุคคลนะครับ ก็จะมีทางออกในแง่ของ การแก้ปัญหาเรื่องของโชคลาภนะฮะ รวมทั้ง อ พอจะมีแสงสว่างได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ก็ยังต้องระมัดระวังอย่างเช่นโควิด สิบเก้า แล้วก็มีเชื้อพันธุ์ใหม่เกิดขึ้น มีรายงานข่าวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้น ก็ต้องจงตั้งสติไว้ อย่าได้กาดตกนะครับ อันนี้ก็เรียนทุกท่านเพื่อทราบ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ติดตามในช่องทางนี้ สำหรับในแง่ของ ช่วงปลายเดือนก็ระมัดระวังในเรื่องของฝนฟ้า นะช่วงตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคม ในเรื่องของพายุหมาเหล่านะครับเป็นฮ่องกงเขาตั้งขึ้นมานะฮะ อาจจะมีผลกระทบกับประเทศไทยบ้างนะครับ ในภาพนี้ก็เป็นหน้าโรงพยาบาลมหาราชนะครับ ก็ น้ำก็ยังคงมีอยู่นะ เข้าใจว่าเป็นจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับอันนี้ก็ นำรายงานมาประกอบการบรรยายให้ทุกท่าน แล้วก็พูดเรื่อง ธรรมะประกอบไปด้วยนะครับอันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามชมในช่องทางพิเศษนี้นะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะประมาณต้นเดือนก็ อาจจะมีนะครับ คือสมาชิกอ่ะเขาทำสติกเกอร์นะครับและเสื้อ ก็ ท่านที่มีความชื่นชอบในเรื่องของเอเลี่ยน นะครับก็อาจจะซื้อ เสื้อเกี่ยวกับเอเลี่ยนไว้ใส่ได้นะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นการ ตักบาตรที่หลวงพระบางนะครับ ก็เป็นมรดกโลกเป็นการขึ้นชื่อ การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี เก่าๆไว้นะครับ ในลาวนี่ก็ถือว่ายังรักษาไว้ได้ดี มากทีเดียวนะครับ ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะครับ เรายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี นะครับถ้าเราเจ็บป่วยหรือว่า เข้าขั้นตีทูตเนี่ยก็ จะทำให้เรานึกถึง พระพุทธองค์หรือหลักธรรม ถ้า บุคคลทั่วไปถ้ายังไม่ เข้าขั้นตีทูตหรือมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิต อาจจะยังประมาทนะครับแล้วก็ ยังเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปอยู่ นะครับดังนั้นอย่าไปประมาทกฎของกรรม และการให้ผลนะครับ หลักของกรรมนี่เป็นหลักของพระพุทธองค์ที่ดำรงไว้นะครับ